เดี๋ยวจะเปลี่ยนเชือกนะครับ เพราะว่าเชือกมันเส้นใหญ่นะครับ มันจะ ทำให้ ระบบกลไกนะครับทำงานได้ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็เลย ต้องใช้เชือกแบบนี้ครับ เปลี่ยนมาใช้เชือกแบบนี้ ก็เปลี่ยนเชือกเปลี่ยนอะไรเสร็จแล้วก็คงจะ ได้เอาลงครับ ก็ประมาณ คลิปต่อไปนะครับ ได้ลงแน่นอนนะครับ ก็ไม่ทำเหมือนใครครับ <laughs> นี่เป็นจั่นโบราณจริงๆครับ แบบว่า อะไรอะ เอาเศษ ไม้ที่เหลือใช้นะครับ หรือว่า เศษวัสดุต่างๆที่เหลือใช้นะครับ มา ทำเป็น จั่นดักปลานะครับ ก็จะซื้อแต่ตะปูนะครับ ตะปูอย่างเดียว ตะปูแทบเกือบจะไม่ได้ซื้อแล้วครับ เพราะว่าผมเอาตะปูเก่าเป็นตะปู สวัสดีครับ ผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมบรรยากาศยาม เช้าๆนะครับ ที่ มีแสงพระอาทิตย์นะครับ ขึ้นในยามเช้าแล้วก็มีหมอกบางๆนะครับ ซึ่งอากาศก็เย็นมาประมาณ 2 วันแล้วนะครับ เย็นมากนะครับ แต่ไม่ถึงกับหนาวนะครับ เย็นสบายๆนะครับ ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาว นะครับ มีหมอกบางๆนะครับ สวัสดีครับ ผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ จั่นดักปลานะครับ ก็หลายวันแล้วนะครับที่ไม่ได้ เอา ลงนะครับ เพราะว่า จำผิดจำถูกอยู่นะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำนานแล้วก็ไม่ได้ทำนานประมาณ 10 กว่าปีนะครับ ก็ เดี๋ยว จะให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ ก็จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน เดี๋ยวจะเปลี่ยนเชือกนะครับ เพราะว่าเชือกมันเส้นใหญ่นะครับ มันจะ ทำให้ ระบบกลไกนะครับทำงานได้ไม่สมบูรณ์นะครับก็เลย ต้องใช้เชือกแบบนี้ครับ เปลี่ยนมาใช้เชือกแบบนี้ก็เปลี่ยนเชือกเปลี่ยนอะไรเสร็จแล้วก็คงจะ ได้เอาลงครับ ก็ประมาณ คลิปต่อไปนะครับได้ลงแน่นอนนะครับ แล้วก็ ผม มาแก้ตรงนี้ครับมาแก้ตรงนี้ใหม่เพราะว่าเนี่ย ด้านในเนี่ย มันจะ ดันไม่ได้นะครับผมก็เลย เนี่ยเวลาเอาลงไปแบบนี้ครับ เนี่ย เวลาลงไปแบบเนี้ย มันจะไม่ไป เนี่ยมันจะมาดะอยู่แบบนี้นะครับมันจะมาติดอยู่แบบนี้ เวลา เราเอาฝาขึ้นนะครับมันจะอยู่แบบนี้ เนี่ย ตั้งแต่ยังไม่เอาใส่มันก็จะ ล้นมาตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ยังไม่ได้เอาตรงนี้ใส่นี่ เนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ปกติเขาจะทำเป็นร่องนะครับทำเป็นร่องลงมา ทำเป็นร่องลงมา แต่ผม <laughs> มันลืมนะครับ ไม่ใช่ลืมหรอกขี้เกียจทำแบบนั้นนะครับทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ทำแบบนี้มันก็ได้เหมือนกัน นะ ทำลงไปมันก็ลงเหมือนกันนะครับ ลงเหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ ทำแบบนั้นมันยุ่งยากถ้าทำร่องแบบนี้ แล้วผมก็เลยทำแบบนี้อ่ะ ก็อาจจะเป็น คลิปต่อไปนะครับหรือว่าคลิปถัดไปจากคลิปต่อไปนี้นะครับจะได้ลง จั่นแล้วดักปลานะครับแล้วก็จะทำเพิ่มอีกอันนึงนะครับก็ ไม่อะไรมากนะครับ เชือกมันเส้นใหญ่ไปแล้วก็จะทำไอ้ตัวนี้ใหม่ เนี่ย ทำตัวนี้ใหม่แล้วก็ตัวกัดใหม่แล้วก็ อันนี้ก็จะเอาอันนี้แล้วครับ ตัวนี้ ก็จะ ลง จะเอาลงแล้วจะเอาลงดักปลาแล้วนะครับ อย่างว่าแล้วครับ นี่ครับ กลไกสำคัญนะครับ อันนี้แหละคือกลไกสำคัญแล้วก็ ตัวนี้ นะครับ ที่คือกลไกสำคัญแล้วก็นี่ ช่วงนี้นะครับ พวกนี้มันธรรมดาครับ <laughs> ที่สำคัญคืออันนี้แล้วก็ เป็นเชือก นี่ครับด้านในนี้ เชือกด้านในแล้วก็เป็นไม้ตัวนี้ นะครับไม้ตัวนี้แล้วก็จะมี ไม้ตัวนี้ นี่คือกลไกสำคัญของ จั่นนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยว คลิปถัดๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาลงนะครับ ก็ไม่ทำเหมือนใครครับ <laughs> นี่เป็นจั่นโบราณจริงๆครับ แบบว่า อะไรอะ เอาเศษ ไม้ที่เหลือใช้นะครับ หรือว่า เศษวัสดุต่างๆที่เหลือใช้นะครับ มา ทำเป็น จั่นดักปลานะครับ ก็จะซื้อแต่ตะปูนะครับ ตะปูอย่างเดียว ตะปูแทบเกือบจะไม่ได้ซื้อแล้วครับ เพราะว่าผมเอาตะปูเก่า เป็นตะปูตีหลังคานะครับ เป็น แบบนี้นะครับ ก็ โอเค เดี๋ยวได้ ดูปลากันแน่ครับ ปลาช่อนหรือปลาอะไรก็ไม่รู้นะครับ จั่นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องใช้เหยื่อ ไม่ต้องใช้อะไรก็ได้ครับ แค่เราทำให้มันเป็นพื้นที่ แบบรกๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปลามันก็ จะเข้ามาวางไข่หรือว่าเข้ามา หาอาหารตามริม ห้วยนะครับ ตามริมห้วยแล้วก็ นั่นแหละครับ โอเคครับ ไม่อะไรมากนะครับ นี่ครับ ยังไม่ได้เป็น กางเกง ไม่ได้ใส่กางเกงครับ ใส่ผ้ามา มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูอัปเดตนะครับ นี่ อัปเดตให้เพื่อนๆดู วันนี้ได้ลงแน่นะครับ แต่ผมจะลงคลิปไหนก็ไม่รู้นะครับ คลิปนี้คลิปถัดไปหรือว่าคลิปต่อไปนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับ อีกวันสองวันนี่แหละครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยวที่เขื่อน ไม่ใช่เขื่อน พูดเขื่อนอยู่เลย อ่างเก็บน้ำนะครับ ปากห้วยขอนแก่นนะครับ แล้วก็จะไปแวะ ร้านนะครับ เป็นร้านอาหาร ประมาณร้านอาหารตามสั่งนี่นะครับ ที่ทางขึ้นไปเขื่อนนะครับ ไปอ่างเก็บน้ำนะครับ ก็ จะไป แวะนะครับ ซึ่งเป็น ร้านของน้องสาวนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปนั่งกิน อาหารตามสั่งหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ ก่อนขึ้นไป ที่อ่างเก็บน้ำนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผมตั้มพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ